เจ้า อ้างว่าอะไรดี
เข่าไม่ดีเข่าไม่ดีเข่าไม่ดีอะมาไม่มีแรงไม่ต้องมา
เอา
ตีนเปื่อยตีนเปื่อยมาก
เอาลายไหนดีวะ ไม่ว่าง
ยี่สิบแปดโลอ่ะผมจับน่ะสามสิบ
สามสิบ จ้างว่า
เจ็บขา
เจ็บขา เอาเลยนะ
ไข่เจียวทอดช้าไปหน่อยอะค่ะ เฮ้ยมันหนักขนาดนี้
เออ
ขอนอนอยู่บ้านดีกว่า
ก็ได้ดีว่าดีกว่าตีลังกาเลยไหม
ใครจะชวนอีกนะ
อย่า
อย่าเห็นแก่ของฟรี